โอ้โห ดูเจอรี่วิ่งเก็บรอบรอบทะเลสาบสิ สงสัยจะซ้อมสำหรับการแข่งขันใหญ่พรุ่งนี้แน่เลย ไงเจอรี่ นี่ก็เริ่มมืดแล้วนะ เธอจะพักหรือยังล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจอรี่จะซ้อมทั้งคืนเลย นี่เจอรี่ เธอควรจะไปพักก่อนที่จะเกิด อุบัติเหตุ ดูเหมือนว่าเธอจะต้องการคนช่วยดึงเธอออกมาจากโคลนนั่นนะเจอรี่ เอ๊ะแมทกับแฟรงค์ทำอะไรอยู่นะ นี่ทุกคน เจอรี่ต้องการความช่วยเหลือ เขาติดอยู่ในโคลนแถวทะเลสาบ ใช่แล้ว เขามีแข่งตอนบ่ายซะด้วย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปทันไหม ช่วยเขาหน่อยได้ไหม เขาติดแงกเลยล่ะ ดูเหมือนว่าเขากำลังเตรียมสนามแข่งอยู่ใกล้ๆนี้เอง ถ้าเจอรี่โชคดีคงจะไปทันแข่งนะ มีความคิดอะไรไหมแมท จริงสิ ทอมเจ้ารถลากสามารถช่วยดึงเขาออกมาได้ แล้วทอมก็กำลังเตรียมสนามแข่งอยู่ไปหาเขากันเถอะ ทอมอยู่นั่นไง หวังว่าแมทจะสามารถพูดให้เขามาช่วยเจอรี่ได้ อ้าว แฟรงค์ไปไหนแล้วเนี่ย เจรจากับทอมได้ความว่ายังไงบ้าง ฉันว่าแฟรงค์ดูมีความคิดอื่นอีกนะ จริงด้วย ทะเลสาบอยู่ไม่ไกลจากสนามแข่งนัก ชาลีเจ้ารถเครนน่าจะสามารถช่วยยกเขาออกจากโคลน แล้วพาไปสนามแข่งได้ เยี่ยมเลย ท่าทางชาลีจะช่วยเรานะ นี่เจอรี่ แมทกับแฟรงค์พาชาลีเจ้ารถเครนมาช่วยดึงเธอออกจากโคลนแล้วนะ ทีนี้ก็พาเขาไปสนามแข่งเลย ยังมีเวลาก่อนการแข่งขันเล็กน้อย เราช่วยทำความสะอาดเขากันเถอะ ดีมาก ตอนนี้ก็เหลือแค่ล้อที่ต้องเปลี่ยน ทอมว่างหรือยังนะ อ๋อ ท่าทางแมทจะไปเจรจาเรียบร้อยแล้ว และคราวนี้ทอมก็สามารถช่วยได้ด้วย เวลาเหลือน้อยลงทุกที เราต้องรีบเปลี่ยนล้ออย่างรวดเร็ว ชาลีช่วยได้อีกครั้ง ทีนี้ก็รีบใส่ล้อเข้าไปเลย เยี่ยมมาก ทันเวลาแข่งพอดี การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้ว และดูเหมือนว่าเจอรี่อาจจะชนะ จริงๆอาจจะเป็นเรื่องที่ดีที่เขาไปติดในโคลน เพราะทำให้เขาได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เขาทำได้แล้ว ชนะแล้ว โอ้โห เธอทำสำเร็จแล้วนะ 2-3 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ยังติดอยู่ในโคลนอยู่เลย ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆ ช่างเป็นทีมที่ตั้งใจทำงานเหลือเกิน ไงแมท คืนนี้ดูยุ่งจังเลยนะ บ้านเมืองดูสงบสุขจริงๆเลย ดูเหมือนว่าพวกตัวสร้างปัญหาจะหลับกันหมดแล้ว แมท เธอได้ยินเสียงใครร้องไห้ไหม หรือฉันหูแว่วไปเอง ไปดูกันสิ อ้าว นั่นเบนเจ้ารถแทรกเตอร์ นี่เบน เธอเห็นใครร้องไห้หรือเปล่า
Mm.
ไม่หรอ ไปปลุกแกรี่เจ้ารถเก็บขยะกันเถอะ เขาน่าจะรู้อะไรบ้าง แกรี่ ขอโทษที่รบกวนนะ แต่เธอได้ยินเสียงใครร้องไห้บ้างไหม ไม่เลยเหรอ ไม่มีอะไรตรงนี้ งั้นไปตรวจถนนนั่นกัน นั่นซูซี่ เจ้ารถชมพูจิ๋ว นี่ซูซี่ เธอมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ไฟไม่ทำงาน แล้วเธอก็กลัวความมืดสินะ ฉันเข้าใจเธอเลยล่ะ เราก็มองไม่ค่อยเห็นบริเวณนี้ ไม่เป็นไรนะซูซี่ เธอปลอดภัยแล้ว ว่าแต่ว่าเธอใช้ไฟหน้าได้ไหม โธ่ ไฟหน้าก็พัง มีหน้าเธอถึงได้ตกใจขนาดนี้ แต่ไม่ต้องห่วงนะ แมทจะพาเธอกลับบ้านอย่างปลอดภัย นี่แมท จะไปไหนน่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว แฟรงค์อยู่ห่างออกไปอีก2ถนน เขาสามารถได้ยินเธอ นี่เพื่อน เราต้องการความช่วยเหลือ ซูซี่อยากกลับบ้าน แต่ไฟหน้าของเขาพัง แล้วถนนนี่ก็มืดมากเลย ช่วยหน่อยได้ไหมแฟรงค์ ขอบคุณนะ พวกเธอจะพาซูซี่กลับบ้านใช่ไหม ไม่ต้องกังวลไปซูซี่ แมทกับแฟรงค์ช่วยเธอได้ ได้ยินเสียงนั้นไหม มาจากไหนน่ะ ดูเงาสิ ดูเหมือนสัตว์ประหลาดน่าสยองขวัญเลย เรากลับกันดีไหม อ้าว โถ่เอ้ย นั่นบิลลี่เจ้ารถเกลี่ยดิน เขาเดินละเมอน่ะ บิลลี่ ตื่น บิลลี่ตื่นเร็ว บิลลี่ เธอช่วยบอกทางกลับเข้าไปในตัวเมืองของคาร์ซิตี้หน่อยได้ไหม เจ๋งไปเลย ขอบคุณมากนะ แล้วก็เลิกเดินละเมอได้แล้ว เราเจอกันนะบิลลี่ เอาล่ะซูซี่ เธอมาถึงยังปลอดภัยแล้วนะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมซ่อมไฟหน้าล่ะ เราเจอกันนะแมท แฟรงค์ บ๊ายบาย